อันนี้ก่อนอันเนี้ย ที่ปลายต้นน่ะ
เออ
ที่มันน้อยๆแบบนี้พอเนี่ยต้อง
เออ
ไม่ชอบมันต้องยาวนะ
อันนั้นซ่อมล่ะ
นั่งแผ่นมัน
อ๋อต้นต้นนี้ใหญ่ดีนะโอ้เนี่ยเนี่ยที่ว่าติดดอกอ่ะ
ถ้านั่ง เออเนี่ย
โอ้ดอกดีแต่ดู
เนี่ยดอกนะ
เอาดู จะดกด้วยวะลุง
ดกนะเขาจะได้ปิดออกอยู่นี่นะ
พี่ดอก
พอมันก่อน
มันจะได้กะ มันจะนักล่ำเกินล่ะ
โอ้ก็ ปิดออกขว้างยังเป็น
มันจะเกินกะ
เอ้นี่ เป็นขันน้ำ
แล้วเอามากินได้กะ
มันได้
ฮะ
ออกกินอย่าง
เดี๋ยวว่านุ่มมันนะมันลวกกิน
เออ ลวกมันได้ก็อันนี้มันรุดละนี่นี่หาง
ฮะ อันนี้ผสมเองอ่ะลุง
มันผสมมันก็นี่หางแย่มาแล้ว
โอ
มันเป็นหางแย่แล้ว
้ติดติดติดละ
เนี่ยอันนี้นี่หางนี่นี่มันจะเป็นหน่วยนี่นี่
เออ
มันจะติดติดเพราะหนา
เออ
เนี่ยหางแย่มันแล้วเนี่ย เขาก็เอาปอกออก
อันอันอันสองลูกนี่ติดแน่นอหันละหันละ
นะอันนี้ยังปิดยัง
ฮะ
มันยังบานเดีย
<laughs> แล่มันจะบ้านทำกำกะ
มันต้องเออมันจะบานอย่างเนี้ยกะ
แล่อ๋อนี่มันตูมตูมดอกเนาะโอ้นั่นแน่แน่แน่ได้ความรู้ <laughs> เออนะ
เออ ตูมดอก เอออันนี้อันนี้ตูม อันนี้ตูมดอกก่อน
เอออันหม้อ
อ่า
นี่ก็ตูมหมดเนาะถือว่าถือว่าดกดก
ตูมหมดอืม อืม
ดกอยู่
นี่
โอ้
นี่ตูมดอกอยู่
เขาท่าเขาท่าอันนี้หมายเลขอย่างวะลุง
หมายเลขทะเบียนมัน
ขึ้นทะเบียนไว้แหละ
เออขึ้นทะเบียน
อ๋อลุงขึ้นทะเบียน
ทุกต้นอ่ะ
อะไร นี่น้ำนี่น้ำยศเนาะ
น้ำ น้ำปั๊มเลยอ่ะ
ส่วนนี้เนาะ แล้ว
น้ำปุ้งเลยอ่ะ
เปิด เปิดทุกวัน
เว้นวัน
เป็นวันล่ะ
เออพอต้นต้นนี้
โอ้ถ้ามันมีหญ้าหน้าไข่หรือปล่อยมันคุมความชื้นอะไรเนี่ย
พอต้นต้นนี่มันดื้อนี่
ต้องมีฟองเนาะ ฮะ มันดื้อกะ
ต้นนี้ ดื้อเลยอ่ะ
ลุง นี่มีแมงจอเนี่ย
ไหน
นี่
ลุงเจาะ
ลุงจอกะ
ลุงสวัสดิ์เจาะฝังฝังเข็ม
จอไฟ ใส่นั่นกะ
เสีย
ฮอร์โมนแหละแม่เออนั่นเออเพิ่นขอความรู้เรื่องยาฮอร์โมน
โอ้มาหาพญานะ เดี๋ยวมันตายนะ
เออหมอหัวเนาะ
ว่านะ
เออยังมันตายเนาะ
เพราะว่า พอหัวพอมัน
ลองผิดลองถูกวันวันจะได้ความรู้เนาะลุงเนาะ
มันร้องพอ มันตาย
อาดามอ
นี่
เออนั่น
นี่นี่ก็ออกหันกลาออก
แหละเออ
นี่ตูม หมูนี่นะ
นี่นี่ก็ออกตัวนี้
ออกออกอ่ะออก
เออ
พอที่มันจะออกใหม่เขานี่
นี่นี่นี่
นี่
โอ้โห
นี่อันนี้นี่มีแตกแล้วนี่
เออเนี่ย
ออกใหม่พอดู
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้จะเอาไว้มันได้อันนี้หมูเนี่ย
เริ่มแล้วลูก ฮะ ไปคุยมันจ้ะเสียดาย
นี่เนี่ย ฮะ
ดูพอมันใหญ่ก่อน <laughs> สักระยะ โอ้สามปีเจ็ดเดือนนี่นี่นะ
อืมสามปีเจ็ดเดือน
อ๋อ เขาถ้าอันอันอันนี้พันธุ์อย่างครับลุงมอน
พันหมอนทอง
มอนท้องนั่นเหรอโอ้
หมอนทองนั่น
เขาท่าเขาท่าได้ได้กินอยู่แต่ตั้งแต่น้อยนะ
นี่
นี่ดูเพ่ดู
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้พอ
เขาท่านี่เขาท่าเขาท่า
พอพอนี่ออกแสงใหม่ดู
โอ้นี่
นี่พอนี้ดู
โอ
เอาดูพอ้เขียวปลายบ่
นี่ดีติดละ
ปุ่น
อ่ะ
พอกิ่งน้อยๆนั่น
นี่เป็นเป็นเป็นปีแรกเนาะลุงเนาะ
ทีทีแรก
อ๋อ ปีแรกว่า
คิดว่าจะ
เดี๋ยวละลุงกั้ม
จะได้บ่ได้บ่ฮู้นะ
คิดว่าได้ผลอยู่ผมว่านะมันจะได้หนักได้น้อยนะ
เฮาเฮาเฮาเดี๋ยวนี้เราทำ
นี่กั้มมันมันใกล้ใกล้เกินแหละ
มันใกล้กันไป ออกแบบออกน้อย
อ๋อ อ๋อ
เฮาคิดว่า
ลุงตัดกิ่งแต่งกิ่งอย่างไรนี่หรือว่า
ตัดนี่ก็ตัด
ตัดพ่องเนาะ
ตัดของ
ที่มันน้อย
นี่
อ๋อมือที่น่ะ
กิ่งนี่อันนี้จะได้ตัดแหมอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
กิ่งนี่ก็มือไหวแล้วนี่
เอ่อมันจะดี
กิ่งนี่ก็ไว้เอาไว้กิ่งเดียวยาว
เดี๋ยวรอมันรอมันหน่วยมันนี่แล้วก่อนเนาะ
นี่เออ
หน่วยมาเฮาเก็บหน่วยแล้วก่อนเนาะจะว่าเนาะ
อันนี้ อย่างอันนี้ก็เอาไว้อะเดี๋ยวนี้เขาจะรอเก็บหน่วยให้
ครับ
อาหารเก็บอาหารไว้ที่ใบอ่ะ
เออ เออเออเออ
คือใบ เก็บอาหารส่งมาหาน่ะหาเนี่ย
หาหน่วย
ใบอาหารไม่อยู่เพี้ย
อันอันนี้ช่วงที่มันดอกนี่เหมือนอะไรยังนี่ที่มาหา
เป็นเกลืองเดียนแล้วนะ เป็นเกลืองเดียนแล้วนะ
<laughs> โอ้โห
อันนี้ได้แล้วนี่อันนี้ได้ได้
ไปคุยมันยังนะ นะ
เพราะหางแย่มันรุดละนี่
ได้ อ๋อนะมัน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 
หางแย่มันอยู่นี่
มันมันจะนี่เองกะ
มันถึงได้อะนะ
อ่ามันได้หน่วยลูกที่ได้ก็คงได้
แต่เขาเดี๋ยวไอ้นัก
ดูไปก่อน เออ
ยังยังกิ่งนี่ประมาณสัก สามลูกเมื่อเอา
เออ
นี่ลูก
เออ
นี่ลูกนี่เห็นลูก
เออ ดูไปก่อนเนาะ
นี่ลูกก่อน
อืม
นี่เห็นลูก กิ่งนี่ก็ไว้สักลูกอันนี้นี่เมาแล้วนี่นะพอกัน
อืม
นี่ก็ก็ปิดขว้างใช่ไหมไฟนี่
กว่ากว่ามันต้นโสมเนาะเราไว้นักเนาะ
อืม ก็ปิดขว้างนะ
ครับ
ที่มันลามติดกันนะกะอันนี้อันนี้ก็จัดนักนี่
อื ม อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็เขาเดียดไปยิงมาฟังเนี่ยแต่อินดูเขาจะไปทางกัน
เออ <laughs> น่าก็เขาก็กลัวว่าเขา
จะเอาที่หลังเออ
บางครั้งเขากลัวว่าเขาเขาปิดออกนัก
น่ะ
เสียผลผลิตไปเนี่ยเนาะ ประมาณนี้คิดว่านะ เสียผลผลิตไปนะ
พ่น
เดี๋ยวนี้เป็นเป็นสี่ห้าต้นแล้วนี่ที่เดินมานี่เนาะ
นี่อันนั้นก็เป็น
ฮะ
อันนั้นก็ออก
เออ
อันนี้ก็ออก
ผมจะนำของหูไปเผยแพร่ไปด้วย ลง YouTube ด้วยช่อง
เอาลงเถอะ
ลงลงเบอร์โทรด้วยแฟนเพจเขาหูหันด้วย
เอา
เสริมงามเขาก็ปลูกได้อ่ะ
ก็ออก นี่
ครับ
หน้าแตกไง
อืม
ออกละนี่นะนี่
นี่นะ
เห็นไหม เฮ้ย กดปุ๊บ
เออ
อันนี้ก็จะอันนี้นี่
เออนี่ก็เริ่มแตกแล้วเนี่ย
เริ่มแตก
อืมตรงนี้อย่าขาดน้ำเลยเนาะ
ขาดได้
<laughs> ทุกวัน
เว้นวัน
เว้นวัน เออนี่ภาคภูมิใจแตนนี่
เดียวกับ เดียวกับสองวัน
ดีใจแตนตัวนี่ลุงเอ้ยไม่ใช่ธรรมดาผมจะ
<laughs> ก็เนี่ย
กำลังร้องฮัน เออ
เนี่ยคนที่พูดว่าให้กันว่าให้พูดนะ
ฮะเขาว่า ประน้ำเขาแหละประมาณ
โอ้ระวังเด้ออ่ะ
เออ อืมนั่นน่ะเขาก็ว่าอยู่
กายกลางนี่มันได้มันจะเหม็นนี่วะนะ
ผมกำ เออนั่นน่ะนั่นน่ะเออแซวเขาแซว
นี่ก็อืม นั่นน่ะ
เขาท้าทายเขาจะมีกำลังใจนะลุง
ต้นที่เห็นกลางนะ
ลุง
ไม่ให้กิ่งมาตั้งนี้เด้อ
<laughs> เออเขาว่านะ
หน่วยมันมานี่ไม่ตกใส่หัว
เออนั่นน่ะนั่นน่ะเขาว่านะจังมันจังมันท้าทายเขา
เขาก็ไข่หัวไอ้นั่นอ่ะ
เออจังมัน เออท้าทายคือความ
แตกละ ตัวนี้ตัวนี้กำลังเริ่มออก
ที่เขาอยาก ฮู้เนาะ
อยากหู้
เอออยากฮู้เอาทำสำเร็จดิเออเขาว่าโอ้แก ได้แต่สูเฮ้ยนะลองทำบ่อย ต้องคูนดินขั้นขั้นแรกลุงลุงอัน นี่โคกคูนดินนี่ขึ้นมานี่ก่อนเนาะ
เอานึก อันนี้รถไถกะ
ก็ไถกู
รถไถใหญ่ไถก่อน
ไถแล้วก็
ไถแล้วปักลัก
เออ
จักเกียกปักลัก
ปักหลักแนว
ปักลักแนว
ครับ
แปดเมตร
อืมห่างแปดเมตร
อืม แปดเมตรแปดเมตรมั้งนะ
แล้วแล้วหลุมเหรอลุงลุงขุด
แล้วก็
กว้างกว้างกว้าง
ขุดบนเนี่ยกันมาขุด
ฮะ
มาขุดอย่าง
มาได้ขุดกะ
ขุดเอาดินมาถม
ขุด เออ
ดินมากูนมันได้แต่งเนาะรถไถนะ
ครับ เออเออ
เขาต้องแกงแต่งเองอะ
เออ
บกมาไล่แต่ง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 
บ่ได้ขุดกว้างลึกอย่างอะไรขุดปลูกบนนี่ได้กะฮะ
เออขุดน้อยเดียวขุดเอี้ย ขุดเอี้ย
อ๋อ
ขุดหมอก
หมอกฟุต
หมอก
หมอกจอมได้
หมอกจอมได้อะครับ
ครับ
ให้มันขืนสักน้อย
ครับ แล้วก้นหลุมแล้วลุง
ก้นหลุม
ลุงใส่
ใส่เอาอย่างก็
ขี้หมูขี้วัวหรืออะไรใช่ใช่
เอาเอาปุ๋ยเออที่เขา
ปุ๋ยถุงล่ะ
ปุ๋ยถุงอะ
ปุ๋ยสำเร็จเออที่ขายเออตามตลาดเออเออใส่
ปุ๋ยถุงที่เขาเนี่ยนะใส่ บางต้นก็บ่ใส่
อืมอืม
หมดแล้วแล้วผมซื้อบ่ใส่พอแล้ว
<laughs> ลองทดลองเลยบางหลุมลุงต้องจำได้ว่าหลุมได้ใส่มาใส่
โอ้ดีมัน เออเออจำได้อะ
ใหญ่ต่างกันนะ
จำได้กะ
ลุง พวกพวกนี้ต้องต้องใส่นี่
หมูนี่หมูนี่ใส่ผู้กรใส่กะ
บุ้งนี่ เออเออเออ
นี่นะ นี่แปดเดือนนั่น
เออ เออเออ
อืม
อืม
อันนั้นอันนั้นสามเดือนนั่นก็ว่ามาซ่อมไม่แรงไม่แรงเนี่ยนะซ่อมพอแล้วเพราะว่ามันได้
เออ นี่นะ นี่แปดเดือนโอ้มันใหญ่นี่นี่นี่อ๋อผมก็ปลูกเจ๊แต่ผมมาได้ ผมมาได้ซ้อมหลุมดี <laughs> ต่างกันตรงนี้
ไม่รู้นี่พอนี่
เออพูดน่ะ
อืมอันนี้อันนี้เจ็ดเดือน
เออ
เจ็ดเดือนไปนี่ปลูกเอามาห้าต้น
เออ ด้านมันตรงกัน
อันนี้มัน
ทั้งหมดนี่มีกี่ต้นนี่ นับกอกเลยนะ
ร้อยหกสิบ
หกสิบ แล้วที่กี่ไร่
ที่ประมาณเก็บแปดไร่อ่ะพอมันมันเลาะแคมเห็นมันเนาะ
จ้ะ เออ ครับ
มันเสียหายกับเลาะแคมที่เขาเอาติ๊กเนี่ยนะ
การหดน้ำนี่ลุงต้องอันหดทุกวันเนาะ
หดเว้นวันหด
ช่องเว้นวันหดเนาะหน้าฝนบ่เกี่ยวเนาะ
เว้นวัน หน้าฝนนี่กะอ๋อต้องมันนะ
หน้าฝนบ่ต้องบ่ต้องมัน เออ
ถ้าฝนตกมันนะ
ถ้าหน้าหนาวหน้าแล้งนี่จำเป็นนะเนาะ
เออ ถ้ามันขาดไปสักสิบวัน
ครับ
โอ้เขาเอาพอดินเขามันขาวแล้วแบบ
เออ
เอาใส่มา
เออ
แม่จะเปิด ลุงจะเปิดที่หนึ่งสามสี่วาวนี่นี่วาวหันวาวหันวาววาว
อืมกี่นาทีข้างไหน
สี่วาว บัดเดียวนี้มัน
ก็ประมาณนะ
บัดเดียวนี้ สี่วาวนี่ประมาณ สี่ห้าสิบนาทีก็เก็บสมงแบบนี้ บางทีบางทีก็ชั่วโมง
อ๋อ มันดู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 ความหน้าหน้าดินมันแห้งมาแห้งครับดูสภาพต้นมันเนาะ
โซนนี่ โซนนี่เปิด เปิดสองรอบ
ครับ
ปุ้นปุ้นสี่วาล์วเปิดรอบหนึ่งนี่สี่วาล์วเปิดรอบหนึ่ง
เออ ครับ
ถ้าใจสใจสักชั่วโมงกะเป็นสองชั่วโมง
เออ
สามชั่วโมง ตึงตึงตึงตั้งหลังเขานี่นะ
เออ เออ
สามชั่วโมงเสร็จ เปิดวาล์วนี่ฮะเปิดวาล์วเขาก็ไปขึ้นคัดเอาก็นั่งพอเวลา
อืม เออ
เออเอารถเดิน
ถ้าลุงตั้งเวลาสมัยนี้ถ้าระบบแสงอาทิตย์อะเนาะ
รถเที่ยง เออ
อันนี้
รถเที่ยงเดินเนี่ย
นี่มันปั๊มเนาะปั๊มเดินดินนะปั๊มปั๊มไฟฟ้าเนาะ
ปั๊ม ปั๊มไฟฟ้า
ผมผมก็พยายามทำตัวนั้นอยู่พลังแสง
ลองลองหอกอะ
เออแต่ผมเนี่ยที่ผมมันนักละ
เนี่ยเนี่ย นี่นี่พอนี่พอนี่เจ็ดเดือนนี่นี่
อ่า เออ
นี่
เออเจ็ดแปดเดือนใหญ่เนี่ยผมมาใจใหญ่จีเด้อผมยังเป็นลูกพี่ลูกคนว่า
อันนี้เขาเสริมหากไว้นะ
กลางเออ
นี่นี่หากนะ เขาเสริมเขาเสริม
อ๋อนี่เสริมมาเรียบร้อยแหละ
เสริมให้เรียบร้อย
ซื้อแพงหน่อยเนาะต้นนะ
โอน สามร้อยเช้ากันฮะ
อืม ผมยังจะอี้อยู่ลุงนี่นี่ไปอี้อยู่
กะ
<laughs> อี้อยู่
วัดได้ไปกี่เดือนก็อันนี้อันนี้เขา
ได้ได้กลางฝนนะมันก็หลายเดือนอยู่ผ่านมาเนี่ย
เขามันนอกหนาวนอกหนาวไปแล้วอ่ะ นอกหนาว
ห้าหกเดือนแล้วเจ็ดเดือนแล้วมั้งเออ
อืม นอกหนาว
อืมมันก็จะฟิอยู่คืออันนี้ถือว่าต้นมันขึ้นมาแล้วรอดแล้ว
นี่กะ นี่แล้วอันนี้หลอดอ่ะ
อ๋อ
พอต้นต้นห้าเดือนหกเดือนก็เลย
อืมอืม
ต้นห้าห้าหกเดือนน่ะ
นี่กานี่ดิเข้าท่านี่ นี่ทุเรียนเสริมงามนี่จะ โชว์กับเนี่ยหน้าเนาะผม
อันนี้โซนนี่
ออกหน่วยมาเด้อ
กาหนึ่งซื้อมาหกหลอ
<laughs> เออ
แปดสิบแปดสิบกว่าต้น
ครับ
นี่นะ
ครับ
แปดสิบกว่าต้น เอาตังไปห้าหมื่นน่ะ
เออ
เหลือมาพัดตายกันหรอก
<laughs> ตอนนั้นน่ะ
จ้างรถเออรถ
เอาทำเวียงนี่ก็เอาสั่งไตมา
เอาปุ่น เอาไว้เลี้ยงฮะบ้านเขาเนี่ย
แหละ
บ้านข้า
อ๋อ
ไม่เอา หกเดือนห้าหกเดือนนี่
เออ
นี่ตัวนี้ตัวนี้นอกตายไปเลยนี่
เออ
เลยเอามาซ่อมมา สั่งเขามาพวก
เออ
นี่
นี่ซ่อมตัว
นี่ห้าหกเดือนน่ะ
ครับ อืมนี่ก็ใหญ่แล้ว ถ้าที่ต่ำเราบ่ลุงเฮาเฮาหันไข่เนี่ยฉันมาเป็นโคกเนาะไอ้เนี่ยนาพื้นนาไห้นา
พืชน้ำนี่เนี่ยก็ได้
เออ
เป็นน้ำต้องทำโคกอีก
เดี๋ยวดีดีหากมันจะไปเจ้าเนาะ
มันมันมัน
คุยหากเนาะ
มันบ่ชอบน้ำแล้วบ่ชอบแรงบ่ชอบน้ำ
เออ
ชื้นเนี่ย
เออ
นี่เขาพอดินเขาเรียก
อืม อืม
นี่ใส่ตัวนี่แห้งนี่มันหนี
เออเปียอยู่เหรอเปียอยู่
ลุงลุงเอาเคี่ยงมาตัดมันอย่า
อืม
ตัดแล้วใส่ปุ๋ยวะนั่นนี่
อืมใจปุ๋ยอันสิบห้าอย่างปุ๋ยใดสูตรอย่าง
ใจปุ๋ยสูตรของมันน่ะ หกสามสาม
หกสามสามอ๋อ
อินทรีย์เคมีอยู่ฮะน่ะ
เออ
นี่ปลูกใหม่นั่นน่ะนี่ทำใหม่ทำปีแล้ว
อืม ปุ๋ยน้ำก็ใส่เนาะ
นี่นะ
เออเสียวนั่นน่ะ
ทำแต่แล้วเนี่ย
เออ
เนี่ยก่อนก่อน ก่อนฝนลงแล้วก็มาปลูกไม่รู้ อย่าสร้างก้าเข้ามาน่ะ
เออ เดี๋ยวนี้จะอู้ถึงน้ำนี่มันห้วยมันแห้งไปเนาะรอบมันเนี่ยห้อยไม่ขึ้นเนาะ
ห้วยห้วยนี่ห้วยก็น้อยเนี่ย
อ่ะอันนี้มันอ่างนั่นก็ลุง อ่างไม่ขึ้นก็
ไหน อ่างอ่างเส้นปุ่นกะ
คุณอ่ะ เส้นพุ่นล่ะอ๋อนี่มันขึ้นหน่อย
อันนี้มันคือน้อยปุ่นน่ะอ่างมันคือน้อยปุ่นน่ะ
อ๋อหัวหัวหันละหันละ อืมมันมาสองเส้นมันจบกันนี่ดู
เออ มันมาจบกันตี
แล้วหันลายอย่างเขาก็
ลาย ลายนี่ของหลาน
ที่ที่เป็นคุยโค
นี่ของหลาน
อ๋อ
เนี่ยมันจะขายนะว่าขายถ้าขายก็ชื่อ
เอาไม่เถอะ
จะขุดนี่
เออ
ขุดลัดนี่แล้วเอาดินนี่ออก
เออเป็นทางเตียวลัดหัน
แล้วห่อแปลงสระน้ำนี่เห็นกำ
เออเน็ตเน็ตถูกถูกถูกต้องละถูกต้องละ
คิดว่านั่นน่ะ
<laughs> มงน้ำนี่
นั่นน่ะ
ขุมน้ำต้องมีก่อนนะ
เออ
สำคัญละ ถูกละทำขายมันเนี้ยยังก็เอาได้หรอก
นี่ปีหน้านี่จะออกแล้วนี่
ฮะ
ต้นใหญ่ๆนี่นะ
นี่น่ะ เออ
ประมาณ เก้าป่ายนะ
มันทยอยออกเนาะ
จะเอาออก
เออ
จะเอาออกปีหน้า นี่ไปออกได้ยัง
เออ
ใหญ่ๆนะพัด
เออ มันก็สมบูรณ์แล้วเนาะ
สมบูรณ์
แต่แต่ปีนี้บัดตันแล้วเนาะ
นี่แต่เดี๋ยวนี้มัน
ถ้ามันทัดตันมันต้องออกรุ่นพร้อมพร้อมที่เราผ่านมากี่เนาะ
หน้านี่มันเป็นหน้าแรงอย่าง
เออ
แล้วมันมาโดน มันมาโดนไอ้หนาวไปแล้วตักหนาวพอใบเนี่ย
เออ เออ
ใบลิ้นน้อย
เออ
ใบบ่เขียว
ครับ
ตามถ้ามันสมบูรณ์แท้ๆนี่ใบที่ออกมาอีน่ะมันจะตั้งเปิดเพนี่
อ่า อ่ามันจะเขียวเขียวเข้มเนาะ
เนี่ยนี่ เขียวเข้ม
เขียวเข้ม
เลี่ยมเลยอ่ะอย่างนี้นี่
ทีนี้มันจะมีอันปะปลาย
อย่างนี้นี่ อันนี้สมบูรณ์เนี่ย
อ่าครับครับ
นี่
อ่า
นี่ นี่
ใบเขียวเข้มสมบูรณ์ใบเป็นจุดนี่จะขาด
มัน
ถาดอาหารสักนิดหน่อย แต่ลำต้น
มันเป็นกักแรง
เออ
แล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ตลอด
เข้าสู่ภาวะแล้งเลย
เดือนละเดือนละครั้ง
ครับอื
พ่นฮอร์โมนตั้งใบให้มันเดือนละครั้ง
ม เออ <laughs> จัดแต่อย่างจริงจังดูอัน้ได้ด้วยกัน
โอ อันนี้
เขาเยาะหัวเนาะอย่างหวานนำ
อืม เยอะ
เออมันได้แต่นี่เขาถ่าเลย
โอ้ขายอ๋ออ่ะ
เขาถ่าเขาถ่า ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ ฮะ
เนี่ยเมาเนี่ย
เออติดลำล่ะอ๋อต้องติดกิ่งกิ่งข้างล่ะครับล่ะ
<laughs> ต้องติดต้องติดกิ่งข้าง
อ๋อน่ารักมันฮะ
มันจะ
มันจะคุยลำต้นมั้ง
ออกด้านหลัง
อืม
ออกตอกกิ่งน่ะ
ที่แตกนี่เหรอลุง นี่เหรอ
นี่อันนี้มันถ้าจะ
ธรรมชาติมัน
ธรรมศาสตร์มันมันมันใหญ่เร็ว
มันไม่ผลอย่างเนาะ
ไม่
เออมันระเบิด
มันระเบิด
เปลือก
มันใหญ่ใหญ่เร็ว
<laughs> เออนี่แตกนิดหน่อยธรรมดา
มันขยายตัวมันตัน
เออกิ่งข้าง ขอว่าข้างนี่มันมีสักสามลูกเนาะ
อืมอืม
สามลูกสี่ลูกติ๊งเนาะ
อันนี้เขาเอาไปสองลูกนะก้า
เออหมูเด้อกิ่งมันมันใหญ่เนาะ
เออ
ลองทดลอง
ลองลองสองสอง
ถ้าว่ามาปีหน้าก็สามลูกสี่ลูกก็แล้วแต่เนาะ
อันนี้ก็แปะขวางเลยฮะ
ครับครับ
ก็ไล่แปะออกที่มันออกน้อยๆนะไล่แกะออกขวาง
อ๋อ ครับ อืม อืมเขาท่าหมอนทองหมด เอ๊ะ <laughs> เขาท่าอยู่หมอนทองก็ได้ อย่างก็ได้เขาลองมือ
หมอนทองทั้งนั้นอ่ะ
เขาลองมือเนาะ
อืม
ลองทำไปหู้ไปเนี่ยบอกว่าทำไปใจหู้นะ
ก็เนี้ย เนี่ยข้างแรกปีแรก เอี้ยกับแถวเนี่ยเนี่ย
เออ
มาเนี่ย ไปตรงนี้
อ๋อด้านมันตกนั่น
เออ
ถ้ามันตกนั่นไม่รู้ล่ะ
นั่นไอ้แห่งปี
ครับ
อันนี้มัน มันยังถึงสามปีเลยนะ
อืม
กระดักกระดาวเลยสามปีอะ
เออ
ถ้าอันนี้ได้สี่ปี
ครับ
อันนั้นจะได้สามปี
เออมันก่อนกันปีเนาะ
เอออันอันนั้นมัน มันปลูกอันนี้ปลูกสิงหาอันนั้นปลูกกรกฎา
เออ
กรกฎาแล้วสิงหาอ่ะ
เออ
<laughs>
เดี๋ยวถ้ามันติดลูกดีผมกลับมาถ่ายผมสักคลิป
เอา
นะ
เอา
เออเนาะอู้
ละปูน
เออมันมันล้น
ซักสีขาวอะรองนายกน่ะ
อืม
กับผู้ใหญ่ใส่ผู้คำแดงเนี่ยเขาจักเลย
เออ หูจักอ่ะ
จะไปปลูกเนี่ยอย่างจะตันได้กี่ไร่
<laughs> เออ
วันเนี้ยวันท่าเนี้ย
เออ
เขาขายได้สองสามสองปีแล้วเนี่ย
สองปีปีละ
เออสองปีละ
ปีละหลาย ปีละกี่หมื่น
ก้าก้าปีแล้วนี่ขายได้ หกหมื่นบาท
ประมาณน่ะเออหกหมื่นปลายสอง สองปีก็แสนปลายเนาะ
น่ะเอออันอันปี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 ก้อนนั้นมาถึง
หกสองสิบสองประมาณแสนสอง ถือว่าใจได้อยู่แสนแสนย่อมย่อมเนาะเนาะ
ปีก้อนมาถึง ปีก้อนมาถึง
ถือว่าใจได้อยู่ เออ แต่ธรรมดาเรา
นี่บะโอก็มี กุยก็มี
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเนี่ย
เทศบาล
<laughs> แต่กะ
โฮมโอ โอก็ขายเจ็ดป้อนเลย
โอ้หลายต้นอยู่ งามๆทั้งนั้นโอ้ ปลูกผสมผสานมากันโอ้ลุงวัดนะ กล้วยมีส้มโอมี เออเอาขี้งัวขี้หมูใส่แหละ
ที่ที่ง่วงเดียวนี่ไอ้นี่
ขี้งัว
ได้แล้วนี่
ครับครับโอ้เนี่ยเนี่ยเน็ตละเนี่ยใส่ได้ละ ขี้งัวเศษใบไม้เนาะ
เห็ดใบไม้
เศษใบไม้ใบตอกใส่เข้าไป
มาแตง
ครับเฟียงสารพัด
เลี้ยงสารพัด
นี่ได้กี่เดือนแล้วพ่อ
เต็ด โอ้ แฮม แฮมเดือน
เครื่องปีเนาะ
เดือนเจ็ดเดือนเดือนเจ็ดเดือน
ใช้ได้แล้วนะ
นี่จะได้เป็นปีได้ปีแล้วนี่
อ๋อ
นี่นะ
โอ้ใจได้ใจได้ละผมว่าใจได้ละอืมเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยดีละ โอเคละเนี่ย เออเขาท่าเขาท่า
ไปนี่
อืมบางทีมันหยอบไปเนาะ
สองร้อยกว่าแกนน่ะ
อืมเจ็ดเจ็ดสามสิบเอ็ดสองร้อยสิบวัน เออ เขาท่าเอ้ย ของปุ๋ยมักก็มีพร้อม
เพราะมันเป็นขี้ดินละนี่เนาะ
เออ
จะเอาใส่เนี่ยกะ